โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
ช่วงนี้ได้รับข่าวสารการแชร์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะเจ้าเหรียญที่ชื่อว่า Dogecoin โดยเฉพาะมีเพื่อนคนหนึ่งใน Facebook นะคะ เขาก็ได้ลงทุนในเหรียญ Dogecoin เหมือนกัน เขาก็มีกำไร ได้มาสักเกือบ 50% แล้วค่ะ ก็ลงทุนได้ไม่นานเท่าไหร่นะคะ ก็เลยทำให้รู้จักเจ้าเหรียญ Dogecoin นี้มากขึ้น และวันนี้ก็มีคนมาแชร์บทความในเรื่องนี้ แล้วก็เกี่ยวข้องกับ Elon Musk ด้วยนะคะ หัวข้อที่มาชวนคิดในวันนี้ก็คือเรามารู้จัก Dogecoin กันนะคะ ต้องย้อนรอยไปที่ Elon Musk นะคะ กับเหรียญ Dogecoin สู่ภารกิจอันยิ่งใหญ่ของเขานะคะ Doge-1 to the moon พาหมาไปดวงจันทร์นั่นเองค่ะ นาทีนี้คงไม่มีอะไรที่เป็นกระแสร้อนแรงเท่ากับคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะเจ้าเหรียญ Dogecoin ซึ่งเป็นเหรียญโปรดของบุคคลทรงอิทธิพลของโลกอย่าง Elon Musk จะเห็นว่าไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม 2021 นี้นะคะ ตัวเหรียญ Dogecoin ได้ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อัตราการเติบโตเป็นหลักพันเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ และจากจุดเริ่มต้นของความตลกที่ผู้สร้างเหรียญดังกล่าวต้องการทำเพื่อความสนุก กลับกลายเป็นว่าเป็นเหรียญที่มีบทบาทสำคัญในการพามนุษย์ไปสู่ดวงจันทร์ในที่สุดนะคะ และความตลกร้ายเช่นนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร และอะไร เป็นจุดสังเกตที่ผู้ที่เข้ามาลงทุนต้องตั้งคำถามและระมัดระวังด้วยนะคะ ลองย้อนรอยความสัมพันธ์ระหว่าง Elon Musk กับเหรียญ Dogecoin กันนะคะ ประการแรกเลยนะคะ Dogecoin เป็นเหรียญ Alternate Coin หรือเป็นคริปโตเคอเรนซี ที่นอกเหนือจาก Bitcoin นะคะ ซึ่งถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2013 โดยวิศวกรของ IBM และ Adobe ไม่ได้มีการใช้งานหรือมีวัตถุประสงค์เพื่อประโยชน์อะไรนะคะ ประการที่ 2 ในปี 2019 ได้กลับมาเป็นที่สนใจ เพราะว่าบุคคลสำคัญของโลกคนนี้นั่นเองค่ะ Elon Musk ผู้รับฉายาว่าเป็น Dogefather ได้มีการกล่าวถึงใน Twitter ครั้งแรกของเขานะคะ เมื่อวันที่ 2 เมษายน -19 โดยเป็นการกล่าวถึง Dogecoin ว่า Dogecoin might be my favorite cryptocurrency It's pretty cool ต่อมานะคะ Elon Musk ก็ได้พูดถึง Dogecoin อีกครั้งผ่านทวิตเตอร์ในวันที่ 17 กรกฎาคม 2020 โดยเขาได้แชร์ เมมิเป็นรูปพายุ Dogecoin Standard กำลังมาวิ่งหาเมืองที่เป็น Global Financial System พร้อมกับแคปชั่นว่า It's inevitable การปรากฏตัวของ Elon Musk ได้ปลุกชีพหมาออกมาวิ่งเล่นแบบไม่นอนนิ่งอย่างต่อเนื่องนะคะ เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2021 เขาได้โพสต์ทวิตเตอร์เป็นเมมิฉลองวันเกิดครบรอบ 3 ขวบให้กับสุนัขพร้อมกับแคปชั่นว่า Dog Rock แล้วก็มีการ reply ซ้ำว่า They have the best coin จะเห็นว่า Best Dogecoin นั้นเป็นเหมือนกับการเล่นกับ FOMO นะคะ เพราะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นผ่านทวิตเตอร์ของบุคคลที่มีส่งอิทธิพลนั่นเองค่ะ ปัจจุบันเราจะเห็นว่ามีคริปโตเคอเรนซีหลากหลายสกุลนะคะ ที่รับความสนใจจากนักลงทุนไม่น้อยเลยทีเดียว ตลอดช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ปรากฏว่าอัตราที่เพิ่มขึ้นของนักลงทุนหน้าใหม่ที่เข้ามาในโลกของคริปโตเคอเรนซีได้เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะ FOMO คำเต็มก็คือ Fear of Missing Out ความกลัวที่จะพลาดอะไรบางอย่างของมนุษย์ยุคดิจิตอล โดยความชัดเจนของการหลั่งไหลของผู้คนในวงการคริปโตเคอเรนซีตั้งแต่บิตคอยน์ราคาทะลุ 1 ล้านบาท หลายคนก็เริ่มมีความเอะใจ และก็หันมาศึกษาความเป็นไป ความเปลี่ยนแปลงและการลงทุนอย่างจริงจัง เมื่อผู้คนเริ่มมีความรู้ในด้านนี้ นั่นก็แปลว่าโลกสกุลเงินดิจิตอลนั้นได้มีความน่าเชื่อถือมากพอ ที่จะเห็นการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลกการเงินแห่งอนาคตค่ะ แต่ในกรณีของ Dogecoin นอกจาก Elon Musk แล้ว ในบทความนี้เขาก็แชร์ว่าเขายังไม่เห็นปัจจัยพื้นฐานอย่างอื่นที่จะเข้ามาสร้างความมั่นคงและความน่าเชื่อถือของเหรียญดังกล่าวได้ แม้แต่หนึ่งในผู้สร้างอย่างบิลลี่ มาร์คูได้ตัดสินใจเทขายหมดพอร์ตไปตั้งแต่ปี 2015 แล้วนะคะ การสร้างความเชื่อมั่นให้คนแห่กันเข้ามาลงทุนในเหรียญ Dogecoin ก็คือการโพสต์ทวิตเตอร์ถือเป็นตัวแทนแห่งเสรีภาพทางการสื่อสารเท่านั้นนะคะ ดังนั้น อนาคตของเหรียญดังกล่าวก็ขึ้นอยู่กับบุคคลคนเดียวหรือเปล่าเนาะนั่นก็คือ Elon Musk ค่ะ เขาเป็นผู้ที่กำหนดชะตา ซึ่งแน่นอนนะคะว่า ไม่มีใครจะสามารถคาดเดาความคิดของเขาได้นะคะ Elon Musk เป็นบุคคลเหนือความคาดหมายมาโดยตลอดอยู่แล้วใช่ไหมคะ อีกทั้งการโพสต์ทวิตเตอร์ของ Elon Musk เอง ก็แฝงได้ด้วยความไม่สม่ำเสมอของความเชื่อมั่นของเขาเองในตัวเหรียญ Dogecoin ด้วยซ้ำไปนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่มันชัดเจนสำหรับการลงทุนในระยะยาว และนักลงทุนก็ควรระมัดระวังอย่างยิ่ง ก็เพราะว่าผู้สร้าง Dogecoin ไม่ได้กำหนดเพดานของจำนวนเหรียญ ไม่เหมือนกับบิตคอยน์ที่ผู้สร้างอย่างซาโตชิ นาคาโมโตะได้กำหนดไว้เพียง 21 ล้านเหรียญเท่านั้น ดังนั้น การที่จะลงทุนในเหรียญ Dogecoin จึงมีความไม่แน่นอนสูงมากเลยนะคะ แม้แต่เหรียญบิตคอยน์เอง ก็ยังถือเป็นความไม่แน่นอนเช่นกัน แม้ว่าราคาณขณะนี้จะทะลุเกิน 1 ล้านบาทแล้วก็ตามใช่ไหมคะ ผู้ลงทุนควรศึกษารายละเอียด ทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ และมีความระมัดระวังในการลงทุนเป็นอย่างยิ่ง จากปัจจัยความไม่แน่นอนที่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ย่อมได้นะคะ โดยเฉพาะการเชื่อมั่นในบุคคลคนเดียว ยิ่งเป็นอะไรที่ไม่มีความแน่นอนสูงมากเลยใช่ไหมคะ แต่อย่างไรก็ตาม อนาคตก็น่าจะเป็นคำตอบของเจ้าเหรียญ Dogecoin กันนะคะว่ามันจะยังคงร้อนแรงขึ้นไปอีก หรือว่ามันจะตรงกันข้ามกันแน่ นั่นก็คือเนื้อหาที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เพราะเห็นมีคนแชร์เรื่องนี้กันมาค่อนข้างเยอะทีเดียว แต่ก็ไม่ค่อยได้หาความรู้เรื่องนี้เท่าไหร่นะคะ เผอิญบทความนี้เขาส่งมาหรือแชร์มาคิดว่าน่าสนใจ ก็เลยมาส่งต่อเผื่อเพื่อนๆจะไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ แต่ขอบอกก่อนนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง การไม่มีความรู้ในสิ่งที่เราลงทุนยิ่งมีความเสี่ยงมากกว่านะคะ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใน EP หน้า สวัสดีค่ะ